โอ้ย10บริเวณ สะพานตาดำนะครับสะพานตาดำ กระบะวงมอไซค์ครับกระบะวงมอไซค์ติดภายในครับ บาดเจ็บหลายๆนะครับบาดเจ็บหลายๆ เป็นกระบะอีซูซุนะครับกระบะ ดีแม็กอีซู ชนกับ มอเตอร์ไซค์2 คันนะครับ
ครับรถกระบะถูกส่งลูกไป
เอาบอดลง เอาบอดลง
ไทยรถยกมีรถคว่ำตรงสะพานวัดปทุมเมฆ มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ7 คน
รู้ตัวไหม มีใครมีแผลไหม
เอาส่งบอดไปหน่อย
นิดนึงนิดนึงเอา ไป มันแตก มันจะแตก ไม่ได้ไม่ได้ ก่อน นิดเดียวนิดเดียวมาครับจับไปอยู่ รถดันข้างหน้านี่ขา นิดนึง อีกนิดนึง
ระวังมอไซค์อ่ะ ระวังรถมันจะ
ไป ขับรถทางอยู่
ไม้นิดเดียว
แล้วสีแดงนี่คือเคสนี้ถูกต้องไหมคะพี่น้อย แดงนี่สีภายในเดี๋ยวอย่างนั้นไม่ออกเลย
ดันแล้วดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
ตอนนี้นำที่ให้อะคะเคส
ขึ้นเองขึ้นเองขึ้นเอง
เรื่องปวดตามร่างกายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ บางรังเนี่ยเหมือนมี